มีเพจลาวโพสต์ว่าในประเทศที่สกุลเงินมั่นคงแล้วก็เชื่อถือได้สามารถค้าขายได้สบายใจส่วนสกุลเงินที่ไม่มีความมั่นคงไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าพยายามจะเจรจาค้าขายเป็นสกุลเงินประเทศตัวเองไม่มีใครรับข้อเสนอแล้วก็หาว่าโดนดูถูกหาว่าเลือกปฏิบัติความคิดแบบนี้ควรจะเลิกสักทีอายชาวโลกซะบ้างโดยมีการอัปเดตข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการซื้อขายในอาเซียนแล้วก็จีนเป็นการค้าขายด้วยสกุลเงินท้องถิ่นโดยนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมได้ประกาศความสำเร็จในการค้าขายด้วยสกุลเงินท้องถิ่นมาเลเซียสกุลริงกิตกับจีนไทยและอินโดนีเซียซึ่งปัจจุบันอาเซียนมีการค้าระหว่างกันค่อนข้างมากและยังมีการค้าขายกับจีนทำให้อาเซียนโดยเฉพาะชาติผู้ก่อตั้งอาเซียนที่เป็นชาติเดิมห้าชาติได้แก่ไทยมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์และฟิลิปปินส์เริ่มใช้สกุลเงินท้องถิ่นระหว่างกันแล้วก็จีนโดยในยุคปัจจุบันเป็นช่วงเริ่มต้นจึงจำกัดในการค้าขายเพียงบางอย่างเท่านั้นแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจในการลดอิทธิพลของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งกรณีนี้ต่างจากกลุ่มใหม่ในอาเซียนที่ปัจจุบันสกุลเงินของประเทศบางประเทศนั้นยังไม่แข็งแรงพอจึงต้องอาศัยสกุลเงินประเทศข้างเคียงเช่นสกุลเงินบาทของไทยในการชำระหนี้การค้าเป็นต้นโดยมีเพจดังลาวได้โพสต์ว่าเหลือประมาณอีกสองเดือนกว่าคนลาวลืมกันหรือยังว่ารัฐบาลให้สัญญาอะไรกับประชาชนไว้บ้างโดยก่อนหน้านี้มีเพจโทรโข่งได้ลงข่าวว่าปี สองพันยี่สิบสาม รัฐบาลจะควบคุมอัตราเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับไม่เกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ ในสปป.ลาว แต่แล้วปัจจุบันอัตราเงินเฟ้อกลับไม่ได้เป็นอย่างที่พูดเอาไว้ซึ่งหากดูสถิติตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ถึงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ตัวเลขสองหลักโดยต่ำสุดอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในเรทดังกล่าวยังห่างไกลกับอัตราเงินเฟ้อที่รัฐลาวอ้างว่าจะควบคุมให้ไม่เกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ซึ่งปัจจุบันอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบกับเงินบาทไทยทะลุเกินหกร้อยกีบไปแล้วโดยมีหลายคนเป็นห่วงเกี่ยวกับหายนะทางการเงินและวิกฤตในสปป.ลาววิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุของลาวเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ผิดนอกจากจะไม่ช่วยแก้ปัญหาเงินเฟ้อค่าเงินตกต่ำยังจะซ้ำเติมปัญหาอีกด้วยคือปัญหาของลาวตอนนี้คือเรื่องของรายรับลาวขาดรายรับแต่ว่าพากันไปแก้ปัญหาที่รายจ่ายจะช่วยอะไรระยะยาวได้นอกจากแค่ช่วยยืดอายุของการอดตายที่ไม่มีรายรับให้ยาวขึ้นไปแค่นั้นถ้าจะแก้ปัญหาให้ได้ระยะยาวคือต้องหาวิธีที่นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาอยู่ในระบบให้ได้อย่างน้อยก็เงินจากการขายสัมปทานทรัพยากรทางธรรมชาติให้นักลงทุนต่างชาติที่มีมากมายมหาศาลทำยังไงถึงจะดึงเข้ามาเข้ารัฐให้ได้คือเงินรายรับไม่มีแต่ไปแก้รายจ่ายมันถูกต้องแล้วหรอคิดได้ยังไง เรียกร้องให้รัฐสั่งห้ามนำเข้าสินค้าที่ลาวผลิตได้เอง ทั้งๆที่รู้กันอยู่แล้วว่าสินค้าที่ลาวผลิตของขายราคาแพงกว่าของนำเข้าแถมไม่มีคุณภาพเหมือนกับสินค้านำเข้าเอาจริงๆอยากให้รัฐบาลลาวสั่งห้ามนำเข้าสินค้าจากไทยดูเหมือนกันอยากเห็นปรากฏการณ์ด่านแตกในวันหยุดอยากให้เศรษฐกิจในจังหวัดอุดรธานีแล้วก็หนองคายคึกคักอยู่เหมือนกันรู้ๆกันอยู่ว่าคนลาวนิยมสินค้าไทยเพราะว่ามีราคาถูกแถมมีคุณภาพดีกว่าของลาวถ้าห้ามนำเข้าอย่างแรกเลยสินค้าลาวเมื่อไม่มีสินค้าไทยเป็นคู่แข่งก็ขึ้นราคาด้วยการอ้างเงินเฟ้ออย่างแน่นอนและพอถึงตอนนั้นเมื่อไม่มีสินค้าไทยที่คนลาวจำเป็นต้องใช้ในลาวคนลาวก็ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนข้ามฝั่งมาซื้อที่ไทยไปกักตุนเอาไว้ใช้อยู่ดีเงินตราต่างประเทศก็ไหลออกเหมือนเดิมที่ไม่เหมือนเดิมก็คือภาษีนำเข้าที่จะขาดหายไปถ้าคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่สลาดส่องใสแล้วก็ลองดูกันได้เลยซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าท่ามกลางวิกฤตค่าเงินกีบของลาวที่อ่อนค่าลงอย่างหนักก็ยังมีเงินสกุลอื่นๆที่กำลังอ่อนค่าลงต่ำสุดคล้ายกันโดยลาวนั้นเกิดวิกฤตเงินกีบอ่อนค่าตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนอยู่ที่ระดับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า กีบโดยถือเป็นการอ่อนค่าที่ร่วงลงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบหนึ่งปีเมื่อเปรียบเทียบกับดอลลาร์โดยปัจจัยสำคัญนั้นมาจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์สูงขึ้นในช่วงแรกของสงครามรัสเซียยูเครนประกอบกับค่าเงินดอลลาร์ขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมาทำให้ต้นทุนเชื้อเพลิงที่ลาวนำเข้าสูงขึ้นตามการที่ลาวต้องใช้เงินดอลลาร์เพิ่มในการซื้อพลังงานทำให้ลาวนั้นไม่มีดอลลาร์เพียงพอในการชำระหนี้ต่างประเทศจนทำให้หนี้สาธารณะและหนี้ต่างประเทศของลาวสูงขึ้นซึ่งในส่วนของสปป.ลาวนั้นมีข่าวที่น่าใจหายคือเมื่อต้นเดือนสิงหาคมสำนักงานคุ้มครองเงินฝากของลาวได้ออกหนังสือแจ้งการสิ้นสุดสมาชิกภาพของธนาคารธุรกิจต่างประเทศสี่แห่งจากการแจ้งเลิกกิจการในสปป.ลาวโดยทั้งหมดเป็นสาขาย่อยของธนาคารในต่างประเทศคือธนาคารทหารไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยและธนาคารกรุงเทพโดยให้เหตุผลว่าเป็นกลยุทธ์ในการลดสาขาของสำนักงานใหญ่ในต่างประเทศแม้ว่าต่อมาธนาคารกลางประเทศลาวจะออกมาชี้แจงภายหลังว่าการประกาศปิดสาขาดังกล่าวเป็นการปรับกลยุทธ์ตามสำนักงานใหญ่ในต่างประเทศและขอให้ประชาชนลาวเชื่อมั่นในระบบการเงินของประเทศแต่หากประเมินปัญหาทั้งหมดที่ประเทศลาวเผชิญทั้งสภาวะเงินเฟ้อรุนแรงค่าเงินกีบอ่อนค่าหนักรวมทั้งหนี้สาธารณะที่ปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะหนี้ต่างประเทศจากจีนทั้งหมดนี้ทำให้นักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งรวมทั้งธนาคารโลกหรือ World Bank ออกรายงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ว่าเศรษฐกิจลาวนั้นอยู่ในกลุ่มวิกฤตแล้ว ซึ่งหนึ่งในความกังวลก็คือลาวนั้นอาจจะติดอยู่ในกับดักหนี้ของจีน จากการกู้ยืมเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ บี อาร์ ไอ และหากเป็นเช่นนั้นจริง นอกจากลาวจะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสในอดีตแล้ว ก็น่าติดตามต่อไปว่าสถานการณ์เป็นหนี้ของลาวในครั้งนี้ จะทำให้ลาวนั้นต้องเสียเอกราชทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมให้กับจีนหรือไม่ซึ่งคนลาวหลายคนอาจจะดีใจค่ะ เคยมีคนลาวบอกว่าคนลาวนั้นรวยกว่าคนไทยมากมาย เดือนหนึ่งมีเงินเป็นแสนเป็นล้าน แต่ว่านี่คืออัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งเป็นอัตราแลกเปลี่ยนที่จะต้องเปรียบเทียบกับสกุลเงินต่างประเทศ โดยล่าสุดเรทเงินกีบของลาวอยู่ในอาการที่น่าเป็นห่วงค่ะซึ่งได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการวิเคราะห์ค่าเงินกีบของลาวที่นักลงทุนไทยนั้นสอบถามท่านอาจารย์ผู้รู้เป็นนักวิชาการชื่อดัง แต่คนลาวกลับมาคอมเมนต์มากมาย บอกว่าต้องออกมาขอโทษคนลาวทั้งประเทศ แล้วก็ต้องรับผิดชอบคำว่าก้าวก่ายประเทศลาว คนลาวก็ยังไม่พูดถึงเรื่องเงินกีบเลย คนไทยจะเอามาพูดทำไม เป็นเรื่องของประเทศลาวไม่เกี่ยวกัน อย่ามายุ่ง ซึ่งส่วนใหญ่คอมเมนต์ของคนลาวค่อนข้างจะไม่สุภาพนะคะ บางก็ว่าทำไมไม่วิเคราะห์เศรษฐกิจไทยบ้างล่ะ มัวแต่วิเคราะห์ประเทศอื่น บางก็ว่าบ่ต้องมาสารแหน่ เดือดร้อนหยังโดยมีคนไทยหลายคนเข้าไปคอมเมนต์นะคะ ว่าเห็นโพสต์คนลาวที่ต้นฉบับและน้ำตาไหลเลย ระบบความคิดนั้นไม่มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นเลย รู้อยู่เต็มอกว่าเศรษฐกิจในสปป.ลาวเป็นยังไง แต่ก็รับความจริงไม่ได้ กลับมาด่านักวิชาการไทยกระจาย ตรรกะวุ่นวายแบบนี้ เกินเยียวยาจริงๆ นักปราชญ์ด้านเศรษฐกิจทักยังไม่รู้ตัวเองอีกต่อไปเรทเงินกีบที่จะแลกเงินตราต่างประเทศว้าวุ่นอย่างแน่นอน คนลาวนี่ก็แปลก อาจารย์พูดในรายการที่ออกในประเทศไทย ยังจะเอารายการในประเทศไทยไปวิจารณ์กันอีก ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีประเด็นเกี่ยวกับวิกฤตค่าเงินในลาว